ต่อย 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 สวยงามเพื่อน ขึ้นโมจิ
うっとうしい。ソウル。
消えた。
แกไม่รอดแน่
อีกนิดนึงรอดแล้วนะเมื่อกี้ ปับเออ เจ็บเจ็บกล่องสุ่มไก่เทพไม่มีเกลือ และแพ็กไก่ skill ครบสุดคุ้มค่า แถมบริการฟาร์มที่ไว้ใจได้ที่ Naybux Shop เอาเลยครับผมกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนเลยนะฮะ อยู่กับผม NayKritTH และเราอยู่กันที่เกม Fruit Battleground เจ้าเก่าเราเดิมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ตามที่สัญญากันไว้นะ โอ้โห เดี๋ยวต้องขอพูดก่อนเลยว่าตอนนี้นะครับ Blox Fruits เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่คนเล่นเนี่ยเป็นล้านนะ แต่ผมนี่ฮะฉายเดี่ยว Fruit Battlegrounds นะครับผมแหมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาเล่นผลโมจิ V สอง นะฮะเราจะเอาไปลงแรงค์กันนั่นเองนะครับผมตามที่สัญญากันไว้เลยนะเพื่อนๆนะโอเค ตอนนี้เลเวลก็สองร้อยสิบสองนะฮะเรียกได้ว่าตึงเปรี้ยเลยทีเดียวนะครับผมมาซึ่งเอาจริงเนี่ยการลงแรงค์นะครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเวลหรอกนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า skill ครบเนี่ยก็ไปเล่นได้เลย ผมบอกเลยนะว่าไม่มีการ warm มาทางนั้นนะฮะก็คืออ่าฟาร์มเวลครบปุ๊บเนี่ยก็ลงเลยนะฮะจัดเลยนะครับผม Ranked Match ไปเลยฮะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจออุ้ยคนเยอะมาก ส่วนตัวเนี่ยก็เหมือนเดิมครับไม่อยากเจอนิกะหรือมังกร <laughs> หรือสายฟ้านะครับผมไม่อยากเจอมากนะฮะโอเค เราเป็นนี่โมจิสองนะฮะเป็นผลใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็น meta เลยนะฮะในตอนนี้โอ้โหมาดูฮะว่าเจอผลอะไรครับเรามาพร้อมกับหอกคาตาคุรินะฮะ Let's go แน่มีการกระโดดนะยังไม่เปิดเผยนะงั้นขออนุญาตเปิดหน้าเลยแล้วกันนะเพื่อนนะบับไปก่อนเลยบึ้งโอ้โหแล้วก็ดึงฮะ ดึงมาแบบนี้ แล้วก็ตีธรรมดาไปก่อน แล้วก็คลื่นโมจิไปก่อนครับล็อกครับ แล้วก็ต่อย ต่อยต่อยต่อยโอเค หลังจากนั้นครับ หมัดรัวๆโดนไหมไม่โดนฮะโอเค โอ้ยใจร้อนไปหน่อยวะวิเขานิ่งนะฮะเหมือนว่าปิงหรือเปล่าหรืออะไรฮะอ่ามีการอ๋อไม่มีไม่มีโซนะอ่าผลอีกาครับโอ้โหเริ่มมาก็คือแบบว่า ได้วอร์มมือของจริงฮะไม่ได้ตึงนะอีกาตอนนี้ก็โดน nerf <laughs> โดน nerf ไปแล้วไอ้น้องเขาโดน nerf ไปแล้วดึงมาก่อนเลยสวยครับ ต่อยต่อยต่อย เตะนี่ไง หลังจากนั้นก็คลื่นโมจิล็อกไปก่อนครับโอเค อ่าแล้วก็ไปเลยหมุนอ่าทำ damage รัวๆก่อนนะโมจิเรามีหนามด้วยนะฮะหลังจากนั้นเวียงครับ เวียง แล้วทุ่ม ปับ มันจุกจริงๆนะท่านี้เอออะไรฮะเพื่อนหมัดรัวไปก่อนเลยเพื่อนนี่ไง <laughs> ไม่เหลือฮะบอกเลย skill นี้อย่างโกงครับอ่ะแล้วดึงมา ดึงมาเพื่อนอ่ะตีธรรมดาไปอ่ะเอาตีว่าวอีกอ่ะงั้นขออนุญาตระเบิดไปก่อนเลยแลกกันแลกกันงั้นขออนุญาตคลื่นโมจิเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ ต่อยครับต่อยครับต่อยครับเอาดิ ระเบิดโมจิแล้วปิดฉากอย่างสวยงาม ดีจริงๆนี่นะฮะใครแบบว่าอยากฟาร์มเวลฟาร์มเพชรไปในตัวเนี่ยก็มาลง rank บ่อยๆได้นะเพื่อนๆถ้าเกิดไม่ซีนะเพราะมันมีแพ้มีชนะนะฮะแต่ที่แน่คือจะได้เลเวลแล้วก็ได้เพชรแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆชนะนะครับผมเออมาครับตาที่สองฮะเราเจอผลอะไรมาลุ้นกันนะอุ้ยจริงๆผมมี skin คาตาคุรินี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปคลิปหน้าค่อยแต่ง นะคลิปนี้ขออนุญาต skin เนบักก่อน <laughs> เน NayKritTH ก่อนกูขายจนหลอนแล้วเนี่ยไม่มีโซเอ้ยมีโซด้วยมีโซด้วยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ไม่มีใครเปิดเผยนะผมเปิดเผยคนเดียวว่าเป็นผลคาตาคุริอู้เกียร์สี่แล้วเกียร์สี่ฮะแล้วโดนแล้วฮะช็อตนี้ฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบฮะ <laughs> ชิบหายแล้วโดน combo รัวๆแน่ผมโอ้ย โหเล่นยากครับเจอเกียร์สี่นี่คือต้อง warp หนีเขานะฮะนี่ต้อง warp หนีเขาแบบนี้ หรือเปล่าไม่ได้โอ้โหสู้ยากจัด แอดมินมึง nerf เกียร์สี่ได้ไหมคือ skill สองบล็อกไม่ได้เลยอะฮะโอ้โหอย่างนี้สู้ไงครับเนี่ยฮัลโหลวัยรุ่น ดึงเนี่ยเฮ้ยโซอีกแล้วมานี่ก่อนเลย ขึ้นโมจิ
うっとうしい。ソウル。
消えた。
แกไม่รอดแน่
มันหลบมันหลบแบบนิดเดียวเองอะผมโมจิหมุนนะถ้ามันจะ warp มันก็โดนนะอ่าเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะอึ้งฮะอึ้งนี้ก็โดนนี่ครับผม เออโหแม่งล่อผมไปครึ่งหนึ่งอะเออ combo ใส่ผมอะ อัช อุ้ยอุ้ยโคโซโคโซว้าย อุ้ยไม่โดนครับ คลื่นโมจิไปก่อนเลยโดนครับผม หมัดโมจิโอโรครับสวยโอ้โหเป็นไงโดนบ้างไอ้น้อง <laughs> พี่นี่รัวกับน้องอีกนะบอกให้ ระเบิดโมจิครับยิงไปก่อนเลยอุ้ยเขาแปลงร่างนะเขาแปลงหลางเลยฮะถ้าแปลงหลางนี้คือผมว่าสู้ง่ายกว่าร่างธรรมดาถ้าแปลงหลางอะมันสู้ง่ายกว่าร่างธรรมดานะฮะถ้าร่างธรรมดานะ warp สู้ยากมากถ้าเกียร์สี่ก็หวานหวานเจี๊ยบอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โหหวานเจี๊ยบเพี้ยอะไรกูโดนแล้วเนี่ย กูโดนเนี่ยหวานเจี๊ยบอะไรมึงเออ มาดิ มาดิอัดหน้าแลกกันถือว่าแลกกัน โมจิเอ้ามันมันปล่อยไปข้างหลังอะเฮ้ยกูงงเลยฮัลโหล อุ้ย ตายฮะ เฮ้ยไม่เป็นไรเรา warm มือเออเรา warm มือร่างเกียร์สี่เนี่ยมันสู้ได้อยู่นะสู้ได้อยู่ไม่ได้สู้ยากแต่ถ้าเกิดเป็นร่างธรรมดาที่มันมี skill warp skill สองเนี่ยคือสู้ยากมากนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่คิดว่าเฮ้ยมีงบประมาณไม่เยอะมากมาจัดเกียร์สี่ร้าน Naybux ได้นะ skill ครบ อันนั้นคือพร้อมเล่นจริงอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่คือมันเก่งจริงๆสำหรับเกียร์สี่มาครับตาที่สองฮะเจอคนเดิมปะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมหน้ามันคุ้นๆวะเออหน้ามันคุ้นๆแปลกๆเนี่ยอ่ะเราช้าไปก่อนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ผลเดียวกันเลย ผลเดียวกันเลยวัยรุ่น โมจิ V สอง ปะทะโมจิ V สอง กันท่านผู้ชมดึงกันเลยดึงได้ไหมดึงได้เฉยโอ้โหโคตรไกลอย่างไกลโดนครับโอเค เอ้า เอ้า เอ้าทำไมไปไปมากูโดนวะเนี่ย อะไรเพื่อน เพื่อนอะไรเพื่อน เพื่อนอะไรล่ะเพื่อน นี่ไง เรียกหมัดมาก่อนเลย หมุนครับ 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 เรียบร้อยโดนครับผม เวียง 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 อืม แน่นๆไปเพื่อนไป ดึงมาก่อนเลย ระยะนี้ดึงไม่ถึงฮะ โอเค วัดหนีก่อน โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับ skill นี้รับมือไม่ยากครับ <laughs> เฮ้ย มึงลอยได้ไงเพื่อน เออแลกกัน ดึงมา เอาดึงไม่ได้ ขึ้นโมจิ โอ้โห ไม่โดนได้ไง ไม่ไม่โดนได้ไงวัยรุ่น โอเค เรียกหมัดขึ้นมาก่อน ยังไม่ได้ใช้งานเลยฮะตอนนี้ ระเบิดโมจิครับ ไปครับ สวย แล้วก็ดึงมาครับ สวยงามครับ skill ห้าฮะ ต่อยรัวครับผม โดนไหมฮะ ไม่โดนฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยวัยรุ่น ไว้โดนแล้ว <laughs> โดนแล้ว โอเค โดนปั่น โดนปั่น แน่นเกินลูกพี่ เดี๋ยวผมจะเข้าใกล้นะ แล้วก็ดึงเขาเลย ดึงมา ดึงมา ขึ้น โอ้โห ขึ้นไม่เคยโดนเลย ฮัลโหล ขึ้นกูไม่เคยโดนเลย ดึงครับ สวยครับ สวยมาก สวยมาก สวยงาม สวยงาม อร่ามแท้ ปั่นไปก่อนเลย หมุนไปก่อนเลย ปับแน่นเจ็บ บอดรัวๆโอ้โห ช็อตนี้โคตรเจ็บ <laughs> มีล่วงได้นะ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะเพื่อน คลื่นไปก่อนเลย โอเค รอบนี้คลื่นโดนสักที คลื่นโดนสักที อุ้ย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  ดึง สวยครับ ดึงมา ต่อย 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 สวยงามเพื่อน สวยงามมากเพื่อน <laughs> เฮ้ย ผมมีลุ้นชนะว่ะ ตอนแรกเหมือนจะแพ้นะฮะ เหมือนเกมผีกนะฮะ เกมมันผีกแล้วตอนนี้ เออ เดี๋ยวเรา skill ดึงนะ เราจะเข้าใช้อีกทีตอน skill ดึงก่อน เนี่ยผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนฮะ ไม่ต้องรีบร้อนฮะ บับไปก่อนเลย ดึงมาก่อนเลยเพื่อนรุ่น เพื่อนรุ่นอะไรล่ะ <laughs> หลอนคำแล้วเนี่ย คลื่นโมจิ เรียบร้อยครับ แตกครับผม บับ เอ้า เออ ตาย <laughs> หลอนนึกว่าไม่ตายนะเรียบร้อยครับผม ได้มา แปดสิบ gem แล้วก็ อี พี อีก สองพันห้าร้อย นะ ซึ่งเยอะนะ เยอะมาก โอเค โห เรียกได้ว่าเกมโคตรตึงเปรี้ยนะท่านผู้ชมครับ เออ เดี๋ยวเราปล่อยเขาไปก่อน นี่มันจะแก้มือเนี่ยมันรอผมเข้าไปใหม่ <laughs> มันจะแก้มือ โอเค เข้ามาแล้ว เฮ้ย ใครมาเกมนี้นี่อย่าประมาทเบคอนนะเว้ย ไอ้พวกนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ ผมบอกให้นะ ไอ้พวกเบคอนเนี่ยตึงๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ไอ้เบคอนเนี้ย บางทีเข้าไปอย่างเงี้ยเราสู้ไม่ได้เลยนะ เออ ผมเจอบ่อยนะไอ้พวกเบคอน มาครับผมเกมที่สามมั้ง อ่า แล้วกูเจอเบคอนนะ <laughs> เออ พูดไปหยกๆนะว่าเบคอนเนี่ยอันตราย มาครับ อย่าประมาทเบคอนเด็ดขาดนะฮะ นิกะกูว่าเลย <laughs> อย่าประมาทเบคอน เจอนิกะเลยฮะไวลู ไวลูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกไปก่อนเลยโอ้โหบล็อกไม่ทันนะฮะ reflex ไม่ถึงนะช็อตนี้แล้วโดนรัวๆครับผม ตึงจริงๆนะฮะผมแหมบอกแล้วอย่าประมาทเบคอนนะครับผมโอ้โหชิบหายแล้วกูอ๋อย โอเคหนีได้อยู่ฮะหนีได้อยู่ฮะ ผมเลี่ยงหมัดขึ้นมาก่อนเลย ฮันแน่ เขามีการแปลงหลางวะท่านผู้ชม ถ้าแปลงหลางนี้ผม standby นะ standby ต่อยนะ อุ๊ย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 เขาสวนได้เฉย ดึงก่อนเลย เฮ้ยอย่าเวอร์เพื่อนเพื่อนขอร้องอย่าเวอร์ แล้วเพื่อนเพื่อนบินขึ้นไปแล้วเพื่อนบินขึ้นฟ้าไปแล้วโอเค
แกไม่รอดแน่
โดนฮะอย่าประมาทเบคอน เรียบร้อยเออเล่นอ้วแล้ว โอ้ลือเก่งจริงๆเลยยัดเปะโอ้โหดีไง โอ้โหดีไงวิเกมเร็วจังวะ ทำไมเกมมันเร็ว เรียบร้อยฮะ เฮ้ยเกมแม่งโคตรเร็วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันใช่เหรอเบคอนเกมนี้แม่งเถื่อนนะฮะโคตรเถื่อนนะครับผมโอ้โหแม่งระดับ pro player นะฮะ จะไปสู้ยังไงนะครับแต่เห็นนะเออเจอนิกะด้วยนะสู้ยากเลยทีนี้โอ้แล้วเบคอนยิงกันสองสามตัวเมื่อกี้กูดูทรงแล้วตามนี้กูเจอแน่นอน เฮ้ยไม่เจอเบคอนว่ะโอเคมีลุ้นนะฮะโอ้แล้วเขาแรงห้าสิบอะไอ้เหี้ยกูแรงศูนย์มาเจอแรงห้าสิบมาวัดกันหน่อยเพื่อน ผลไฟซะด้วยโอ้โห ดึงมาก่อนเลย เชี่ยไม่นะเพื่อน no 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 จะโดนผลไฟตบไม่ได้นี่มันผลใหม่นะเพื่อน ปัง สวยครับสวยงามสวยงาม สวยงามครับผมท่านผู้ชมโอเค มาครับผมบับลงพื้นไปอีกทีสวย วู้อีกนิดนึงรอดแล้วนะเมื่อกี้ ดึงมาเลยเพื่อน โอ้ยตายแล้วโอ้โห อันติแบบนี้ล่วงได้ฮะบอกเลย หมัดรัวๆไปก่อนสวยงามโหมันแลกกันอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม สวย หมัดต่อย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 ดึงมาดึงมาเหมือนเดิม แล้วก็ต่อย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 เจอกูสแปม <laughs> เจอกูสแปม โดนครับสวยงามโอ้โหมันเจ็บมากผมบอกเลยเขาเจ็บมากครับผมก็เจ็บเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามประมาทเด็ดขาด โมจิหมุนครับสวย โอ้โห ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะไอ้น้อง เรียบร้อยฮะ ขออย่า เออ ล่วงครับผม แม่ สู้ยากหน่อยนะน้องพี่มันผลเมตาอ่ะ ผล meta ก็สู้ยากหน่อยนะโอเคแล้วทำไมกูมาเกิดตรงนี้วะเนี่ยแม่งงเลยนะเป็นงง เป็นงงจริงนะเนี่ยมาครับรอบสุดท้ายฮะเดี๋ยวตานี้ตาสุดท้ายแล้วนะคลิปนี้มีจุดประสงค์ในการโชว์แท็กติกการ พี วี พี นะแล้วก็โปรโมทขายตรงโมจิ skill ครบแบบตึงๆนะครับผมโอเค มาครับ ทางร้านมีทั้งโมจิ วี หนึ่ง วี สอง นะฮะ วี สอง นี่เติมเท่าไหร่ก็โหมะนะครับผมแหมพวกลื้อนี่ก็ขยันซื้อจริงเลยนะเอออ้วนนี่หาของมาเติมไม่ทัง แล้วอ้วนเจอโมจิ วี หนึ่ง <laughs> หวานเจี๊ยบ วู้วู้โอ้ยโอ้ยดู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 ดึงมาก่อนเลยดึงมาก่อนเลย นี่ไงหมูไปเลย <laughs> ว่าบอกเลยว่าหมูหมูงานนี้นะฮะหมูไปก่อนหมูไปก่อนแล้วจะชู่ ปับเออ เจ็บเจ็บเคลื่อนโมจิเคลื่อนโมจิ ต่อยไปก่อนต่อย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 โอเคระเบิดโมจิไปก่อน บับผมบอกเลยว่า วี หนึ่ง ไงยังไงสู้ วี สอง ไม่ได้ <laughs> แล้ว วี สอง มันโกงเกิน นี่ผมอันมีการสวนนะสวนกระแสหรือเปล่าฮะสวนกระแสนี่ไม่ใช่โหนกระแสนะเพื่อนแล้วโดน ulti ไปก่อนหนึ่งรอบครับท่านผู้ชมครับโอ้โหโดนต่อยรัวไปก่อนท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราพยายามวิ่งออกมาเริ่มการ ดึงไปก่อนเขาเรียกดึงคันโยกแล้วก็หมัดรัวๆโอ้โห อย่างไกลนะครับผมเออแล้วก็ระเบิดอัดหน้าไปหนึ่งที นะฮะหลังจากนั้น เรียกหมัดขึ้นมาแล้วต่อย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 ไม่โดนฮะแล้วผมโดนรัวๆตอนนี้ครับผมแล้วโดนแล้วเรียบร้อยครับแล้วคาดว่าโดนล็อกแล้วคาดว่าไอ้แน่ยังยังยังทำไมเขาไม่ใช้ ulti ว่าเขากัก ulti เลยนะฮะหรือกักอะไรนะหรือกักระวังหรือจะล่วงนะหรือล่วงได้นะนี่ไงดึงไปก่อนเลยแล้วทำการ โมจิเอ้ามันลอยมันลอยฟ้าอยู่มันลอยฟ้าอยู่นะฮะแล้วหมารัวๆไปก่อนเลยนี่ไง หมารัวๆเดี๋ยวนะกูกูโดนไหมเนี่ยเออโดนอยู่นะฮะแล้วก็ล้อโมจินี่ไงโดนครับผมหมุนครับหมุนฮะเหวี่ยงไปแล้วเหวี่ยงไปแล้ว บับ ล่วงฮะ โคตรมันนะครับผมเป็นผลที่เล่นมันมากนะสำหรับโมจิ วี สอง นะเพื่อนนะเออเป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆครับสำหรับโมจิ วี สอง ใน อี พี นี้นะฮะเรียกได้ว่าเล่นมันเล่นสนุกมากๆเลยนะครับผมสำหรับการลงแรงนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเขาก็สามารถเอาไป ล่าค่าหัวได้เช่นกันนะสำหรับใครที่สนใจนะขออนุญาตขายของหน่อยโมจิ วี หนึ่ง แล้วก็โมจิ วี สอง skill ครบมีอยู่ในร้าน Naybux Shop นะฮะบริการหลังการขายแบบแน่นๆนะครับผมถ้าเกิดได้สินค้าไม่ตรงปกเคลมทันทีนะครับผมท่านผู้ชมครับด้วยความหวังดีนะฮะผมดูแลที่ร้าน Naybux Shop ได้เลยนะสำหรับ Fruit Battlegrounds ครบจบที่ร้านนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคกลัวอย่างเดียวนะกลัวกดไม่ทันนี่เป็นไง เออมันกดไม่ทันจริงนะโมจิ วี สอง ผลใหม่นะแย่งกันกดเลยนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวยังไงฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ